สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันช่วงต่อไปนะคะสำหรับช่วงนี้คุณครูจะให้เด็กๆหยิบหนังสือ ชุดทักษะพัฒนาการภาษาไทยนะคะเป็นเล่มนี้นะคะลูกของอนุบาล2นะคะเมื่อได้แล้วคุณครูจะให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่4ค่ะเป็นเลข4ไทย เลข4ไทยนะคะ ชุดนี้จะให้เด็กๆฝึกเขียนนะคะฝึกเขียนตามรอยเส้นประพยัญชนะไทยตัวแรกคือตัวฉอชิงฉอ ตัวที่สองชอช้างชอ ตัวที่สามซอโซ่ซอ ตัวที่สี่ชอเชอชอและเด็กๆก็เลื่อนมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็คือหน้าที่5พยัญชนะไทยที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ฝึกเขียนก็คือ ยอหญิงยอดอชดาดอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ มีทั้งหมด8ตัวนะคะ2หน้าเด็กๆจะต้องฝึกเขียนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะฝึกให้เด็กๆดูสักตัวหนึ่งการเขียนพยัญชนะไทยเราจะต้องฝึกเขียนตัวกลมๆหัวกลมๆนะคะเริ่มต้นเด็กๆจับดินสอให้ถูกต้องก่อนเลยนะคะอย่าลืมว่าเด็กๆจะต้องจับดินสอให้เป็นปากนกกระจิบนะคะเด็กๆจะได้เขียนหนังสือได้สวยเราจะเริ่มม้วนหัวกลมๆที่ฉอชิงค่อยๆม้วนลงนะคะลากให้ตรงกับรอยประหรือว่าบางคนจะบอกว่าเป็นแนวทางรถไฟก็ได้ ม้วนไปเรื่อยๆตามรอยห้ามหยุดแล้วก็ค่อยลากต่อนะคะเด็กๆลากต่อเนื่องไปเรื่อยๆเราก็จะได้ พยัญชนะไทย ตัวฉอชิงฉอที่สวยและเรียบตรงรอยนะคะทุกตัวเด็กๆก็จะต้องเขียนแบบนี้นะคะเขียนพยัญชนะไทยต้องเริ่มต้นที่หัวกลมๆนะคะอย่าลืมว่าเรามีหัวกลมๆเด็กๆต้องฝึกเขียนที่หัวกลมๆด้วยนะคะฝึกให้เสร็จทั้ง8ตัวเลยนะคะ